คุณเนตรถามมา มีคนรู้จักคบซ้อนค่ะ เขามักมาปรับทุกข์เรื่องความรักให้เราฟังบ่อยๆ เราไม่ค่อยเห็นด้วยกับเขาที่เขาคบซ้อน แต่ไม่รู้จะตักเตือนยังไง เราควรวางตัวอย่างไรดีคะ จึงสามารถคบเป็นเพื่อนกันต่อไปได้ ก็ วางตัวเป็นเพื่อนนั่นแหละ เอาเป็นเพื่อนน่ะ คือเราเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้น เป็นเพื่อนนะ อะไรเตือนได้ก็เตือน อะไรเตือนไม่ได้ก็ต้องรอให้กรรมมันให้ผลนั้นเราก็ ค่อยไป เหมือนกับเตรียมทิชชู่ไว้อะเตรียมทิชชู่ไว้เพราะสุดท้ายนะ แต่ว่าบางทีเราช่วยเขาได้นะ เวลาที่เขาทุกข์อะ เขามาปรับทุกข์ใช่ไหมแปลว่าตอนนั้นเขามีความทุกข์นะบางทีเนตรต้องฝึกใช้ประโยคคำถามบ้างอะ สมมุติว่าเขามาปรับทุกข์เรื่องความทุกข์ใช่ไหมเราก็ถามว่า ที่เขาทุกข์อยู่เพราะอะไร นะ ทำไมเขาถึงเป็นทุกข์ นะให้เขาอะทบทวนและให้เขาตอบตัวเองนั้นมันเป็นวิธีแบบโคชชิ่งนะมันเป็นวิธีแบบโคชชิ่งใช้การตั้งคำถามให้เขาคิดเองเพราะว่าถ้าเราบอกเขาเขาจะไม่ได้คิด นะ ถ้าเราบอกเขาเขาจะได้แค่ความจำแต่ถ้าเราถามเขานะ ถามเขาเช่นนะสมมติว่ามีคนมาปรึกษาพี่อย่างเงี้ยเขาคบซ้อนอะไรเงี้ย เราก็บอกว่า คิดว่าตอนเนี้ยที่ทุกข์อยู่ทุกข์เพราะอะไรนะใช่ไหมก็ทุกข์เพราะว่าเขา มีคนอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยฉันไม่อยากให้เขามี ก็แปลว่า เราทุกข์เพราะว่าเขามีคนอื่นถูกไหมอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้ว คำถามต่อมาคือว่าคิดว่าถ้าคบอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ยังมีคนอื่นต่อไปเรื่อยๆเราจะมีวันสบายใจได้ไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมมันใช้คำถามไม่ใช่ใช้การบอกนะนี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะถึงเวลาจริงๆต้องไปปรับหน้างานดูหน่อยนึงนะ